ในโลกที่ความสำเร็จไม่ได้มาจากเพียงการพูดอย่างง่ายๆ แต่มาจากจิตวิทยา และวิธีการสื่อสารที่ลึกซึ้ง ซึ่งเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เมื่อคุณสามารถเข้าใจและปรับเปลี่ยนแนวคิด และทัศนคติในการพูดของตัวเองได้คุณก็จะมีอิทธิพลและความน่าเชื่อถือที่เหนือกว่าคนอื่น ในทุกกอสถานการณ์คลิปนี้จะแบ่งปัน แปด จิตวิทยาของการพูดที่ชาวยอให้คุณสามารถสื่อสารได้อย่างมีพลัง และสร้างความประทับใจในใจผู้ฟังอย่างไม่เหมือนใคร ถ้าคุณพลาดฟังคลิปนี้ไปแม้แต่ข้อเดียวคุณอาจพลาดโอกาสอันมีค่าในการพลิกวิธีการสื่อสารของตัวเอง และสร้างฐานะทอ นี่เหนือกว่าคนในสังคมมาเปิดใจรับแนวคิดที่จะเปลี่ยนแปลงทุกการสื่อสารของคุณกันเถอะ หนึ่ง การฟังอย่างลึกซึ้งเพื่อสร้างความเข้าใจ จิตวิทยาของการพูดเริ่มต้นที่ความสามารถในการฟังอย่างลึกซึ้ง การฟังไม่ใช่เพียงแค่การได้ยินเสียงของผู้พูดแต่คือการให้ความสำคัญกับทุกคำพูดการสังเกตภาษากายและอารมณ์ที่แฝงอยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจคุณจะสามารถจับใจความสำคัญและเข้าใจความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่ผู้พูดต้องการสื่อสารและได้การฟังอย่างลึกซึ้งช่วยให้คุณสามารถตั้งคำถามและให้ข้อคิดเห็นที่ตรงประเด็นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้รับความเชื่อถือจากผู้ฟังทุกคนทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้เตือนตัวเองว่าวันนี้ฉันจะฟังให้ลึกและเข้ หาใจทุกความรู้สึกที่ผู้พูดส่งต่อมา แนวคิดนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณพร้อมรับข้อมูลและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นอย่างแท้จริงเมื่อคุณได้รับความรู้จากการฟังอย่างลึกซึ้งแล้ว มันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองเห็นโลกและเปิดโอกาสให้คุณสามารถพัฒนาการสื่อสารของตัวเอง ให้ดียิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ สอง ควบคุมอารมณ์และปรับโทนเสียงอย่างมืออาชีพ การควบคุมอารมณ์ในการพูดถือเป็นจิตวิทยาที่สำคัญที่ทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพและมีเสน่ห์ในการสื่อสารเมื่อคุณสามารถปรับโทนเสียงให้เหมาะสมกับเนื้อหาและสถานการณ์ได้คุณจะสามารถสร้างอารมณ์ที่ตรงกับสิ่งที่ต้องการสื่อสารออกไปได้อย่างมีพลังทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้เตือนตัวเองว่าวันนี้ฉันจะคอวบคุมอารมณ์และปรับโทนเสียงให้สอดคล้องกับทุกสถานการณ์เพื่อให้ทุกคำพูดของฉันมีผลกระทบที่ดีต่อผู้ฟังแนวคิดนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณเตรียมพร้อมที่จะสื่อสารด้วยอารมณ์ที่ตรงไปตรงมาและมีพลังเมื่อคุณสามารถควบคุมอารมณ์ ของตัวเองได้อย่างมีระบบคุณจะพบว่าการพูดของคุณมีความน่าเชื่อถือ และสามารถถ่ายทอดความรู้สึกได้อย่างลึกก่อซึ่งการปรับโทนเสียงให้ถูกจังหวะและเหมาะสมจะส่งผลให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณมีความคิดที่มั่นคงและพร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความประทับใจและความเชื่อมั่นในตัวคุณเองและในทุกการสื่อสาร สาม การใช้ภาษากายที่ทรงพลังเพื่อเสริมสร้างความน่าเชื่อถือ จิตวิทยาของการพูดไม่ใช่แค่การใช้คำพูดเพียงอย่างเดียวแต่รวมถึงการแสดงออกผ่านภาษากายที่มีความหมายเมื่อคุณสามารถใช้ภาษากายอย่างเหมาะสมคุณจะสามารถสื่อสารความหมายและอารมณ์ของตัวเองได้อย่างละเอียดอ่อนทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้เตือนตัวเองว่าวันนี้ฉันจะใช้ภาษากายที่ทรงพลังในการส่งต่อความเชื่อมั่นและความจริงใจในการสื่อสารของฉัน แนวคิดนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณมีความรู้สึกว่าการเคลื่อนไหวและท่าทางของคุณเป็นสิ่งที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวและความรู้สึกได้อย่างเหนือคำพูดภาษากายที่ดีจะช่วยสร้างความประทับใจและเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเชื่อมโยงกับตัวคุณอย่างลึกซึ้งเมื่อคุณสามารถแสดงออกด้วยภาษากายที่ตรงกับคำพูดของตัวเองอคุณจะกลายเป็นผู้พูดที่มีอิทธิพลและตราตรึงใจผู้ฟังในทุกสถานการณ์แนวคิดนี้เป็นกุญแจที่ทำให้คุณสามารถเน้นความสำคัญของการสื่อสารแบบครบวงจรและสร้างความแตกต่างในทุกๆวันของชีวิต สี่ การหยุดชั่วขณะและเว้นวรรคเพื่อเพิ่มพลังในคำพูด หนึ่งในเทคนิคจิตวิทยาการพูดที่ทรงพลังคือการหยุดชั่วขณะหรือเว้นวรรคในระหว่างการพูด เทคนิคนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้ฟังมีเวลาคิดไตร่ตรองแต่ยังเป็นการเน้นความสำคัญของข้อมูลที่คุณต้องการส่งต่อทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะใช้เทคนิคการเว้นเว้นและหยุดชั่วขณะในคำพูดของฉันเพื่อเพิ่มพลังและความหมายในการสื่อสาร แนวคิดนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณเริ่มรู้จักว่าการหยุดพักในเวลาที่เหมาะสม จะช่วยสร้างความตื่นเต้นและความเข้าใจในสิ่งที่คุณพูดออกมา การเว้นวรรคที่ดีจะช่วยให้คำพูดของคุณมีน้ำหนัก และทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าทุกคำที่พูดนั้นมีความหมาย และเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่คุณต้องการสื่อเมื่อคุณสามารถควบคุมจังหวะของคำพูดได้อย่างแม่นยำคุณจะพบว่าการสื่อสารของคุณมีประสิทธิภาพและสามารถสร้างความประทับใจที่ยั่งยืนในใจผู้ฟังแนวคิดนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารของตัวเองให้มีความทรงพลังมากยิ่งขึ้น ห้า สื่อสารด้วยความชัดเจนและมีโครงสร้างที่ดี การพูดอย่างฉลาดนั้นเริ่มต้นจากการมีโครงสร้างในคำพูดที่ชัดเจนและสามารถจัดลำดับความคิดได้อย่างเป็นระบบทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะสื่อสารด้วยความชัดเจนและมีโครงสร้างที่ดีเพื่อให้ทุกคำพูดของฉันนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งและผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแนวคิดนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณเริ่มเห็นความสำคัญของการวางแผนคำพูดก่อนลงมือพูด เมื่อคำพูดของคุณมีการจัดเรียงอย่างมีระบบผู้ฟังจะสามารถติดตามเนื้อหาและเข้าใจจุดประสงค์ของคุณได้อย่างตรงไปตรงมา การมีโครงสร้างในคำพูดนั้นจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือและทำให้คุณดูเป็นผู้ที่มีความรู้และมีแผนที่ชัดเจนในการสื่อสาร แนวคิดนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณสามารถสร้างความประทับใจในครั้งแรกที่พูดแต่ยังส่งผลให้ทุกการสื่อสารของคุณมีความหมายและทำให้ผู้ฟังจดจำคุณได้ในทุกสถานการณ์ หก ส่งเสริมความคิดและอารมณ์บวกผ่านการสื่อสารที่ชัดเจน การมีความคิดบวกและการสื่อสารด้วยอารมณ์ที่เข้มแข็งเป็นสิ่งที่พลิกทุกสถานการณ์ให้กลายเป็นโอกาสในการเติบโตเมื่อคุณสามารถส่งต่อความรู้สึกในแง่บวกผ่านคำพูดของตัวเองจิตใต้สำนึกของคุณจะได้รับการกระตุ้นให้คิดและลงมือทำในเชิงบวกทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะสื่อสารด้วยความคิดบวกและถ่ายทอดอารมณ์ที่เข้มแข็งเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและความสุขให้กับตัวเองและผู้ฟังแนวคิดนี้จะช่วยให้คุณไม่ถูกครอบงำด้วยความเครียดหรือความคิดลบจากสถานการณ์ภายนอกแต่กลับนำพาคุณสู่การสื่อสารที่เต็มไปด้วยพอ ลังและแรงบันดาลใจความคิดบวกในการพูดจะช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีพลัง และสามารถนำทางให้พวกเขาไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น ได้การสื่อสาร ด้วยความคิดบวกนี้จะทำให้ทุกคำพูดที่ออกมาของคุณเป็นแรงผลักดันที่จุดประกายความสุข และความมั่นใจในใจของผู้ฟัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างพื้นฐานสำหรับการประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต เจ็ด ใช้การเล่าเรื่องเพื่อสร้างความประทับใจลึกซึ้ง การเล่าเรื่องที่มีพลังและเป็นมืออาชีพนั้นคือหนึ่งในจิตวิทยาการพูดที่จะทำให้คุณเหนือกว่าคนอื่น เมื่อคุณสามารถเล่าเรื่องของตัวเองหรือเรื่องราวที่มีความหมายออกมาได้อย่างเต็มที่จิตใต้สำนึกของผู้ฟังจะได้รับแรงบันดาลใจ และความรู้สึกที่ตราตรึงไว้ในใจทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้บอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเล่าเรื่องของฉันอย่างมีพลังและสร้างความประทับใจลึกซึ้งให้กับผู้ฟัง แนวคิดนี้จะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์และความเชื่อมโยงกับผู้ฟังจากการที่คุณแบ่งปันประสบการณ์และความรู้สึกของตัวเองในรูปแบบที่มีความหม ให้การเล่าเรื่องเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสามารถสื่อสารความคิดและอารมณ์ได้อย่างมีพลังทำให้ผู้ฟังรับรู้และเข้าใจในความหมายที่แท้จริงของสิ่งที่คุณต้องการสื่อสารเมื่อคุณสามารถเล่าเรื่องได้อย่างมีศิลปะและเต็มไปด้วยความจริงใจคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนมองเห็นตัวคุณและสร้างความประทับใจที่ยั่งยืนในใจผู้ฟัง แปด สร้างความประทับใจด้วยการใช้คำพูดที่มีความหมายลึกซึ้ง การที่คุณสามารถใช้คำพูดที่มีความหมายและทรงพลังได้อย่างลงตัวนั้นเป็นหนึ่งในจิตวิทยาการพูดที่จะช่วยให้คุณเหนือกว่าคนอื่นทุกคำที่ออกมาของคุณควรมีน้ำหนักและเป็นตัวแทนของความคิดที่คุณต้องการสื่อสารทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาให้บอกกับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะใช้คำพูดที่มีความหมายลึกซึ้งและสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังในทุกคำพูด แนวคิดนี้จะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณรู้สึกว่าคำพูดไม่ใช่แค่เสียงแต่เป็นเครื่องมือที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงความคิดและสื่อสารความรู้สึกเมื่อคุณสามารถเลือกใช้คำพูดที่มีความหมายอย่างละเอียดและสื่อสารมันออกมาอย่างชัดเจนคุณจะสามารถดึงดูดความสนใจและความเชื่อถือจากผู้ฟังได้อย่างทันทีแนวคิดนี้ส่งผลให้ทุกการสื่อสารของคุณมีความประทับใจและทำให้คุณโดดเด่นในทุกสถานการณ์ด้วยการใช้คำพูดที่มีความหมายลึกซึ้งและมีน้ำหนักคุณจะช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าทุกคำพูดที่คุณพูดนั้นมีผลกระทบในชีวิตและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ ห่อกับพวกเขาได้อย่างแท้จริง ขอให้ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาพร้อมกับแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นที่ไม่ลดละให้แนวคิดทั้งแปดจิตวิทยาของการพูดนี้เป็นแรงผลักดันในการเปลี่ยนแปลงวิธีการสื่อสารและจิตใต้สำนึกของคุณให้คุณกล้าที่จะพูดด้วยความจริงใจและมีพลังเพื่อสร้างความสัมพันธ์และอิทธิพลที่ยั่งยืนในทุกๆวัน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า